ถึงจะบ่ได
แล้วมีแคบห้มูที่มันอันนี้ไหมอ่ะ
อยู่ในนี้หรือเปล่า บ่เขาเอาไปบ้าน
บอกเอาไปบ้านอันนั้นนะบอก
กูรู้แล้วอุ้ยว่า กูรู้แล้วว่าสิไปบ้านสวน
เออไปถ่ายคลิปที่บ้านสวน
ไปบ่
กวน
ไปขายของเอาของไปขายหั่น จะไปบ้านสวนนะคะแล้วก็จะไป
นี่จะไปถ่ายคอนเทนต์
หัดไอ้ขับรถด้วยค่ะ
อื
เบย คือสิหัดขับรถเถอะวะ
ม
เขาก็มีใบขับขี่อยู่แต่ว่าเขายังบ่ลงถนน
แม่ อืมหืม
เพิ่นคือสิบ่อยู่เฮียนจักเที่ยบาดนี้
หืม
ติดตามทุกคนนะในโตเกียวมิวสิคขอบคุณครับผม
เบาหวานมากินกาแฟให้ทำ
ไปแล้วเกี่ยวกาแฟ ปวดเข่าแหมหรือว่าเฒ่าแล้ววะ จี๊ดจี๊ดแหมมันจี๊ดจี๊ดตรง
เล่นท่ายาก
ไม่ใช่
ก็เล่นท่ายากจัง
มันจี๊ดจี๊ดแหม พี่น้องมีลูกให้บอกหลาน
อืม
ว่ามีอย่างบอกซื้อ เป็นตาแซ่บแท้
ครับ
หนูรู้ว่ามันไม่ได้อร่อยหรอกหิวข้าวใช่ไหมล่ะ
นั่นมันอร่อยจริง
เดี๋ยวเขาก็จะดึงเสือขึ้น
แสดงใส่ชุดนี้น่าฮักทะลุ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
อืม อันนี้เป็นหลักฐานของการใช้นะครับ
อืม กูจักก็ซื้อแน่
อุ้ยมาแล้วขอบคุณครับออเดอร์เข้าแล้ว
อืม
อุ้ย
คุณไม่ตอบสนองหนูหนูก็เลย
แม่แม่ครับช่วยอุดหนุนยาสีฟันหน่อยครับจะพาสาวโสดไปภูผาม่านครับ
เย้ จริงไหมเนี่ย
จริง
โอเค
ถ้าแม่แม่ เอากี่ออเดอร์ดี
เดี๋ยวมา
อ่ะ
มีเดี๋ยวพี่ต้องมานั่งฝั่งนี้ มีใครอยากให้ใครเอาอย่างนี้ดีกว่าใครอยากดูคลิปสาวโสดกับบ่าวโสดไปเที่ยวภูผาม่าน
ภูผาม่าน
คอมเมนต์ขึ้นมาค่ะ คอมเมนต์ขึ้นมาผู้ใดอยากเห็นคลิปสาวโสดกับบ่าวโสดไปเที่ยวภูผาม่านใช่
อันนี้แก้วหนูเหรอ โอเค
ไม่น้องคือบอกมาเอากาแฟ
ใครอยากเห็นคลิปบ่าวโสดกับสาวโสด
อื
ไปภูผาม่าน
ม อยากเห็นค่ะเห็นไหมล่ะ
อ่ะ
<laughs>
<laughs> เอาถ้าอันนี้จะพาไปจริงๆ
โอเค
ถ้าอันนี้จะพาไป
อยากเห็นไปเลยเห็นไหมล่ะ อยากเห็นไหมคะ ใครอยากเห็นพิมพ์ขึ้นมาเร็วๆแต่มีเงื่อนไข อุ้ยผมสั่นบ่มั่นใจในตัวเองเลยอ่ะ หนูไม่มันสั้นเกินไปอ่ะหนูไม่ชอบ อยากเห็นค่ะอยากเห็นจ้าใครอยากเห็น
อ่ะ
ใครอยากเห็น อยากเห็นน้องๆน่ารักเห็นไหมล่ะ
เอาเสียง เอา
เสียงว่าอยู่ได้นั่น
เอาเหรอ
ไปผ่อนคลายก็ดีหนูชวนพี่น้ำอูนตั้งแต่เมื่อวานถ้าพี่น้ำอูนตอบไปตั้งแต่เมื่อวานก็คือตอนนี้อยู่ภูผาม่าน
เอาแต่เราไปตอนไปดูพระอาทิตย์ตกก็ยังได้ใช่
ก็ไปตอนเย็นไงเออใช่ไปกินข้าว1 2 3 4ก็ว่ากันไป
อย่าเขียน
อยากเห็นไปผ่อนคลายใช่
แม่แม่แชร์คลิปให้หน่อยครับแชร์ไลฟ์ให้หน่อยนะครับ
แล้วก็เคาะหัวใจ อุ้ย
ข้อหัวใจช่วยกันนะครับอีหลีได้เนี่ย
เดี๋ยวดูก่อน มันก็ไม่ไกลนะ100 โลเอง ก็ไกลเออไม่
ก็อยู่
อะอะไร อ๋อแม่กำไรที่ใครที่สั่งฟินเดนเมื่อวานกำไรทาเวศไปส่งให้แล้วนะคะ1 ชั่วโมงครึ่ง อุ้ยก็แค่ชั่วโมงครึ่งขอให้แล้วเว้ยขอบคุณค่ะ
ก็ได้ ขอบคุณครับ
ตอนนี้ไหนขอดูตอนนี้มีกี่อุ้ยตอนนี้มี3
ขอหน้าจอกดหัวใจให้หน่อยนะครับ ได้3ออเดอร์ตอนนี้มี3ออเดอร์กี่ออเดอร์
ใคร คิดก่อน
ถ้าเพิ่นสั่งสาเขาอาจจะได้ไปซ่าเด้อนี่
แมนเราอาจจะไม่ได้ไปก็ได้เพราะว่ามันค่ำเอา
เอา
โอ้ยไม่มีชุดเลยอ่ะไม่มีเสื้อผ้าเลย
ตอนนี้ขับรถมาช้า ทำไงอ่ะ
เดี๋ยวเบิ่งเสื้อผ้าเต็มห้อง
พี่ไม่ได้เอาอันนั้นมาเลยนะพี่ไม่ได้เอาเสื้อแขนยาวมาเลยนะ หนาวไหมหนาวแน่ๆ
โอ้ยบ่หนาวล่ะ หนูว่าไม่หนาว
นิดนึง
โทรศัพท์ใคร เอาโทรศัพท์ กู เอาโทรศัพท์แป๊บนึง
สาวเบามีแต่คนสวยๆขอบคุณครับ แม่แม่พี่ๆครับฝากขอหน้าจอกดหัวใจให้หน่อยนะครับผม ถ้าอุ๊ยบึงผู้ใหญ่บ้านไปญี่ปุ่นกับน้อง อ๋อน้องโตเกียวและนาริตาน่ารักมากใช่ครับผมน่ารักมากๆอบอุ่นมากครับ ช่วงเย็นอากาศจะเริ่มหนาวค่ะใช่ครับผมเดี๋ยวสิหาเสื้อแขนยาวไปนะครับเดี๋ยวถ้าแม่แม่พี่ๆอยากจะเห็นคลิปบ่าวโสดกับสาวโสดไปภูผาม่านเย็นนี้นะครับผมฝากกดตะกร้าให้หน่อยนะครับผมฝากกดตะกร้านะครับฟินเดน เอากี่ออเดอร์เดียมันจังสิได้ <laughs> มันจังสิได้ค่าน้ำมันภาพสาวโสดไปเที่ยวภูผาม่านนะครับ ไปเลยค่ะอุ้ยอยากไปมากเลยครับ น้องแอนนี่ไปด้วยไหมคะเดี๋ยวจะลองชวนน้องแอนนี่ไปด้วยนะครับ190นะครับ190ตอนนี้นะครับ
190 เอาว่างหันนั่นเอื่อยโทรมาปะ
ว่า
นางเข้ามาดูไลฟ์หนูแชร์ไลฟ์ไปในบ้านใช่ไหม
อ่ะฮะ
แล้วนางโทรมาว่าจะไปภูผาม่านเหรอ
<laughs> อุ้ยขอบคุณครับออเดอร์เข้าแล้วเดี๋ยวจะเอาอันนี้มาอีก พี่เอากาแฟกับชาเขียวลงด้วยอ่ะ
หัวขึ้นหยุ่งแท้
นี
ไม่ช่อบผมสั้นเลยอ่ะ จะทำยังไงดี
สวยแล้วไม่อยู่แค่ต้องเกี่ยวให้มันเป็นอันนี้
อ๋อไม่ มันสั้นเกินหนูไม่เคยผมสั้นขนาดนี้เลย
อุ้ยน่ารักแล้วมันดูเด็กนะเอาดีๆ
โอ้ยมาดู
เอาอ๋อ
เลี้ยวเบิงวันเกิดพร้อมสารักเมืองขอนแก่น
เอา
เอา
ตอนจะคล้องโดนนึง มาครับแม่แม่พี่พี่ครับ
190ค่ะวันนี้190ไหนใครอยากได้ชาเขียวกับโกโก้ เนี่ยชาเขียว
มีกาแฟด้วยในดูในตะกร้าสิ
อันนี้คือสูตรแม่นกนะ อันนี้คือสูตรแม่นกก็คือกาแฟหนึ่งชาเขียวหนึ่ง
อ่าฮะ
แล้ว190
นี่
อ๋อมันขึ้นแล้วใช่ไหม
อ่าฮะ
ปะเอาอันนี้ออกมันจะบิน
นี่ไงกดลบ
โลโก้ไม่มีกาแฟหรอกล่องกาแฟเนี่ย
กล่องกาแฟเดี๋ยวพี่ไปหาดู
มันบินสนอกว่า ขอกาแฟโปรหนึ่งแถมหนึ่ง
ขอกาแฟหน่อยครับ Thank you
ขอกาแฟโปรหนึ่งแถมหนึ่งไหนใครอยากได้
โอ้
ไหนพี่อูนปักผิดนะนี่
ใช่ไหมเข้าไปดูหน่อย
ต้องไปเอาโปรกาแฟมาขึ้นให้ เดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวหา
รอแป๊บนะจ๊ะ โปรกาแฟหนึ่งแถมหนึ่ง
ชุบ
นาริตะแบน กาแฟหนึ่งแถมหนึ่ง ชาเขียว โอ้ยอย่าว่าแถม ลืมข้าว
ดีเนอะ
ลืมข้าวต้องเอาอันนี้ออกเพราะว่าอันนี้มันเป็นโปรเดิม
อ่าฮะ
ใช่ โอเคได้แล้ว มาแล้วค่ะทุกคนค่ะ กาแฟหนึ่งได้อีกหนึ่ง วันนี้มาช่วยพี่อุ่นขาย เพราะว่าจะของ จังขายก็ได้ กาแฟไหนไหนใครอยากได้ ใครอยากได้โปร ใครอยากได้โปรตอนนี้เพิ่มตะกร้าให้แล้วนะคะ เพิ่มตะกร้าให้แล้ว กดดูได้เลยว่าได้เท่าไหร่
มีปลายทางไหมคะ
ปลายทางไม่แน่ใจเหมือนยังน่าจะ
ยัง น่าจะยังนะครับ
หรือว่าลองกดสั่งดูไม่รู้ว่ามันขึ้นปลายทางให้ไหม เดี๋ยวหนูลองกดสั่ง
ครับผม เดี๋ยวหนูยังเข้ามาทางนี้
เดี๋ยว โอเค ตะกร้าแคบหมูหาย ตะกร้าแคบหมูหนูเอาออกเพราะว่ามันไม่มีสินค้านะคะ ตอนนี้ มันไม่มีสินค้าเดี๋ยวเพิ่มตะกร้าให้แล้วเดี๋ยวจะมาไลฟ์อีกรอบหนึ่งนะคะ มันกดได้เท่าไหร่มันมีปลายทางไหมเนี่ย มีปลายทางขึ้นอยู่นะคะ
อ่ะ มีเก็บปลายทาง
ปลายทางขึ้นอยู่นะ นี่ สีเขียวๆ กดเลย อุ๊ย มันมีส่วนลดด้วยนี่
ใช่ไหม
จาก290มันเหลือ 279
279 อู้ อ๋อเดี๋ยว
มันเหลือ279 กาแฟช่วยเรื่องอะไรบ้างพี่อูน
อ่ะ
กาแฟหนูบอกเลยว่าส่วนตัวเป็นคนที่กินกาแฟ ถ้าใครไม่ชอบกินกาแฟกดโกโก้หรือชาเขียวไปได้เลย
อือหือ
แต่ส่วนตัวแล้วหนูเป็นคนที่กินกาแฟอยู่แล้ว กินกาแฟดำกินกาแฟอยู่แล้ว โดยปกตินะคะ ก็จะช่วยให้แบบบึ้มบั้มออกอ่ะคุณพี่
ขยับมาอีกกัน <laughs>
จะช่วยให้บึ้มบั้มออก บึ้มออกไปเลย เมื่อวานหนู5รอบกินกาแฟ2ซอง
อือหือ
พี่อุ้ยชงให้ตอนถ่าย MV อ่ะ กินกาแฟไป2ซอง บึ้มออก5รอบพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปใส่
แล้วก็ตอนน้องมูลไลฟ์ขายกับแม่นกตอนนั้นน่ะไลฟ์ขายกับแม่นกตอนนั้นคือ กินเขาเรียกว่าอะไรชาเขียวแค่แก้วเดียว <laughs> คือนั่นน่ะเข้าห้องน้ำบึ้มออกหลายรอบแห้ง
เอหลี
แล้วบอกเลยว่าพุงยุบ
279ส่งเห็นไหมลูกค้าก็สั่งก็กดได้2ปวดบิดไหมตอนบึ้มออกไม่ปวดบิดค่ะ
ไม่ปวดบิดนะครับ
ไม่ อันนี้ไม่ได้
จะเหมือนเราแบบว่า
มันไม่ได้เป็นดีท็อกมันไม่ได้เป็นไฟเบอร์ มันบอกบ่ได้ไหม
<laughs> มันพูดออกไลน์ไม่ได้อะ
มันพูดไม่ได้แต่ว่าลองสั่งไปกินดูก็ได้นะคะสำหรับใครที่ถ่ายยากใครที่บ่ค่อยเข้าห้องน้ำใครที่ไม่ค่อยบึ้มอ่ะ ลองสั่งไปกินดูลองเอาไปลองดูนะคะแล้วก็จะรู้เองว่าสมลืมบึมบังมีจริงและจะรู้ว่าคำนี้ของโตเกียวมิวสิกมันคืออะไร
<laughs> ผลเป็นยังไง <laughs>
นะจ๊ะเลิศออเดอร์ขึ้นก็ หนูขอ15ออเดอร์ไปภูผาม่าน
อ่ะ ใช่ไหมถ้าได้ 15ออเดอร์เราจะไปภูผาม่านกันใช่ไหม
ตอนนี้9 ออเดอร์แล้ว อ่ะ
โอเค
ป้าอยากได้แคบหมูวันไหนถึงจะมาแคบหมูเดี๋ยว
เดี๋ยวรอเพื่อนผลิตอยู่นะครับ
หนู เช็คสต็อกกับพี่หนุ่มให้นะคะเดี๋ยวเช็คสต็อกกับพี่อุ้ยอ้ายยังไงเดี๋ยวจะมาขึ้นให้แต่ว่าสินค้าตัวอย่างอยู่นี่นะมันหมดแล้วเพราะว่ากินเบิร์ด
ครับ ครับ <laughs> มันอร่อยครับกินเพราะว่าเขากินตำบักหุ่งเกือบสู้มือ
มันแซ่บ ใช่เนี่ยข้ามเนี้ยก็ยังกินซ้ำ
กาแฟอร่อยจ้าเห็นไหม
ดีจริงเอาโกโก้มากินแล้วเห็นไหม
มา
ลูกค้าที่เคยกินเคยอันเนี้ย ขอ15ออเดอร์เท่านั้น15ออเดอร์ใครอยากเห็นคลิปพวกเราไปภูผาม่าน เด้งขึ้นมา เด้งขึ้นมา รัวๆออเดอร์เข้ามาเลยค่ะ ขอโทษขอโทษค่ะแอนนี่ลงมาแม่สิไปบ่ภูผาม่านเนี่ยมาขายของเร็วๆ
<laughs> มาแอนนี่มาเร็วๆ กาแฟคือ
กาแฟคือ
ออกดีมากค่ะใช่ครับผม อย่าว่าแค่กาแฟเลยขนาดผมกินชาเขียวยังแบบ อาด
ยืนทำงานอยู่วิ่งเข้าห้องน้ำเกือบไม่ทัน
น่าดีกันไหม
เห็นไหมล่ะ หมู่บ้านไทย MV พี่น้องเอ้ย แล้วห้องน้ำกับโลที่ถ่ายน่ะไกลมากเพราะว่าโลถ่ายไปถ่ายอยู่ตรงทุ่งนา
<laughs> อ่าฮะ
แต่ห้องน้ำน่ะมันอยู่ในคาเฟ่ใช่ไหมมันแบบมันก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนี่แหละทีเนี้ยไม่อูช่วงกาแฟให้กิน
อืม อย่าน้องบดซืนอย่าน้องบดตื่น
แล้วสองซอกบอซื้อนี่หลีเพราะว่านอนตี 5ตื่น 6 โมง
อ่า อ่า
นอนตี 5ตื่น6 โมงพี่น้อง นอนตี 5ตื่น6 โมงไปถ่าย MV นั่นแหม่มันสิมีไผเฮ็ดได้เอา
นอกจากแต้ม
มันไม่มีไม่ปวดวิดแต่อย่าเดินทางใช่ถ้าใครที่รู้ตัวตัวเองจะได้เดินทางอย่ากิน
<laughs> อย่าเพิ่งกินครับ
อย่าเพิ่งให้ไปหอดก่อนจังกิน
เมียนครับ
ให้มั่นใจชัวร์ๆก่อนว่าที่ตรงนั้นมีห้องน้ำ
ใช่
มีสถานที่รองรับการสมลืมบึมบัม
อ่าฮะ
นะคะถึงกินเด้อพี่น้องเด้อ
อุ้ยขอบคุณออเดอร์ด้วยนะคร
ขายเก่งคู่นี้ชาเขียวออกดีมากฟันธงเห็นไหมล่ะ
ั บ ใช่
กดไปลองดูวันนี้มีโปร1ให้1 1ให้1ขึ้นตะกร้าให้แล้วกดได้เลยปกติ 290แล้วตอนนี้มีส่วนลด279แล้วส่งฟรี
ตอนนี้มีส่วนลด อุ้ยน่ารัก
เอาสิ เอาสิ
เอาสิ
ว้ายอีก2 ออเดอร์
ว้าว อีกสองออเดอร์อุ้ยเราจะได้ไปภูผาม่านกันจริงๆใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเจอเลย
โอ้ my god
โอ้ my god
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ๆ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่คอย support สนับสนุนมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณทุกๆออเดอร์เลยนะคะ หนึ่งกล่องมี10ซองค่ะ
ใช่ครับผม
หนึ่งกล่องมี10ซอง แต่ว่าอันนี้กินไปแล้ว
ใช
จ่ริงๆมันจะมี10ซองเต็มนี้ มันมีกล่องไหน 10ซอง
มีในนี้ก็มี
มันมีกล่องไหนมันไม่เต็มเพราะว่าพวกหนูเอากล่องที่กิน
เพราะว่าแต่ละอันก็ เอามากินกล่องกินจริง
มาขาย มันกินจริงนี่
<laughs> กล่องกินจริงเอามาให้ดู
บาว่าเสือกินจริง
กินจริง
ยายนกไปใส่แล้วคือบอมากิน อุ้ยหนูไม่กินหรอก
<laughs> จะว่าเราจะเดินทางอยู่
เออหนูว่าจะกิน โกโก้แซ่บมากเลยจูดดีคักเห็นบอ
อ่าเห็นไหม
เห็นไหมล่ะ ว้ายอย่าก่อนเถอะ
ว้าว <laughs> แม่ค้าโวยวาย
เออเมื่อวานอ่ะขึ้นเตือนอ่ะ
<laughs> แม่ค้าตกใจ
ว่าแม่ค้าโวยวาย ไม่ได้โวยวายนะคะ
<laughs>
เป็น character มันดีใจไง เออ สั่งแล้วจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกการสั่งซื้อ ขอบคุณทุกออเดอร์ ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนพวกเฮ้ามาโดยตลอดเลยเนาะแบบ
ครับ
ว่าว่าสิขายอหย่างเมื่อวานก็เพิ่งขายแล้ววันนี้ก็มา
เพิ่งขายไป
support อีกขอบคุณมาก ๆ เลย เอามาหน้าที่กลับ
ครับ
นะคะ ซ้อแตมมาสันเอา
<laughs>
กาแฟเข้าน้ำอย่างน้อย3ครั้งโดยของเขาเห็นไหม ลูกค้าที่เคยกินแล้วอ่ะเขามารีวิวเขาติดใจ
ครับ
ใครที่เคยสั่งไปกินแล้ว ใครที่เคยสั่งไปใช้แล้ว ลองมารีวิวให้ลูกค้าที่ยังไม่กล้าตัดสินใจซื้อมันจะจริงเหรอซุ่มนี้มันขี่โมแน่นอนเลยมันเป็นพวกนักต้มตุ๋นมันชอบพูดหลอกลวง
เอ้ย ได้บ่นี่ได้บ่นี่ <laughs> โดดมาเนี่ย อุ้ย อีกสอง
จะได้ไปไหมนะจะได้
สั่งกาแฟแล้วจ้าอู้
เลยขอบคุณค่ะ
เลยขอบคุณคร
เอาไปกินพี่น้องหนูว่าสิกินหนูลืมข้าว
ับ สั่งแค่สั่งอันเดียวแต่ได้ถึงสอง
ก็สั่งหนึ่งปกติหลังกล่อง390ไง
ครับ
ปกติหนึ่งกล่อง390วันนี้มาจัดโปรให้มาปล่อยให้หนึ่งได้อีก
หนึ่งแล้วก็ยัง
1290แล้วได้ส่วนลดอีก279ส่งฟรี
ป้าติโถ
นะจ๊ะบ่ได้โม่คันกินแล้วบ่ทายมาเอายาระบายที่ข่อยเห็นบ่ล่ะ
นี่
เห็นไหมล่ะคุณพี่
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะอันนี้คือ
ใส่ละผสมให้ฉันไปดิ
นั่นจริงนี่มาแล้วพรีเซนเตอร์สาวสวยเราก็มาแม่นก
ได้แล้วแม่เสร็จเรียบร้อยนี่ทำให้แม่นก ทุกคน อันนี้ทำให้แม่นก อันนี้เป็นสูตรแม่นกก็คือกาแฟหนึ่ง
อันนี้สูตรจริงใช่
อันนี้สูตรแม่นก
ฮือขึ้นมาได้มันผิดกฎ
นี่ ไม่อย่างนี้ไม่อย่างนี้ไม่อย่างนี้เออดูดูดู
แมน พี่อุ่นแกะอันนี้ให้หน่อย
ได้ครับ
ไม่ต้องแกะเขาเป็นสปอนเซอร์
แล้วเราน้ำดื่มมีโชคอยู่แล้ว
อ๋อโอเค
เขาเป็นสปอนเซอร์เรา
อ๋อมีโชคลืม
<laughs> นี่
บอปกติติดแม่แบบ
เบิ้งแอลแม่คอย
เอาฮื้อขึ้นไม่ได้นะคะ
นี่
ฮือขึ้นไม่ได้
ไม่หือนะครับแต่เราจะเทียบอย่างเงี้ย
สวัสดีน้องๆที่น่ารัก แตงโมมากลูกสาว
เออ อุ้ยมีการเทียบแอลให้เบิ้งหน่อยเทียบมาดิพี่น้องโอ้โห
หรือจะสู้ นี่ไม่ยอมนะ
อ่ะมาสิ
อันนี้ก็กินแข่งฉันค่ะ
นี่
นี่ไม่ยอม
นี่
อย่าฮือขึ้น
ค่ะ
นี่อย่าฮื้อนะ
สูง
นี่ไม่ยอมค่ะ
อย่าฮืออย่าฮือ
อ่ะอย่าฮื้อนะเออ
นี่ไม่ยอมค่ะ
อ่ะโอเค
ฉันก็ไม่ยอมค่ะ
อย่าฮื้อนะครับ
นี่ชนะเลิศค่ะจบ
บอกเลยว่าตอนมาน้ำอุ่นมีพุงหมาน้อยตอนนี้คือ
ว้ายพี่โอน
หลายหลายเอ้
พูดมาได้
ได้ไปภูผาม่านแล้ว
ไปน้ำเนี่ยเด้อ
ไป
หนูบอกว่าขอ15 ออเดอร์จะไปภูผาม่าน
แม่ ขอเสียงออเดอร์จะไปภูผาม่าน
ไปน้ำเนี่ยเด้อให้มันอยู่หันอย่าเอิญ
ออเดอร์แตกค่ะ
อย่าให้มันไปน้ำเด้อ
ออเดอร์แต
อย่าให้มันไปน้ำเด้ออย่าเอิญเด้อ
ก
มันได้ 350,000หรอขายของได้
โอ้
ค่าในหน้า 350,000 เงินเข้ากระเป๋า350,000
ใช่ไหมครับแม่นั้น พูน ไปเด้อขันจะไปน้ำไปเลี้ยงน้องเด้อพี่อุ้ยนะเด้อ
เห็นไหมล่ะ ของเขาดีจริงของเขาดีจริงไม่
นี่
แต่ข่อยพ่อแล้วเท่านี้สิ้นเดือนคือจบ
หนูก็จบสิ้นเดือนเหมือนกัน
ครับ เพราะถ้าผอม
เพราะว่า
เพราะว่า
ไปมากกว่านี้มันจะดูไม่สวยนะแม่เนาะมัน เอ้า
ถ้า จิบจิบลงกว่านี้
ใช่
มันจะดูแบบไม่สวยเพราะหนูส่วนตัว
ให้มันสมส่วน
ใช่ส่วนตัวหนูต้อง on stage อยู่แล้วแบบไปงานขึ้นคอนเสิร์ตต้อง
ใส่เสื้อผ้ามันก็ต้อง
on stage
เต็มดูเต็ม
ต้องมันต้องมี curve ที่ยัง
โอ้ย เขาจะไปภูผามาน
เขาได้ไปภูผาม่านแล้วนะคะ
เขาจะไปภูผามานค่ะ
เขาได้ไปภูผาม่านแล้วนะคะพี่อุ้ยอ้ายค่ะ
เขาจะไปภูผาม่าน
ไปไหม พี่อุ่นไง
ตอนนี้กูเลือกฝั่งแล้วกูเลือกฝั่งนี้แล้ว
พี่อุ่นไง อุ้ย16มาเห็นสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะออเดอร์ขึ้นรัวๆเลยตอนนี้หนูขอ้รีวิวลูกค้าที่เคยกินเคยสั่งไปกินเคยสั่งไปลองมารีวิวให้ลูกค้าใหม่ที่
มา อู ครับ
ป้าดกันอีกแล้วเอ้
เห็นไหมล่ะ
ตอนนี้เลือกฝั่งค่ะอยู่ฝั่งนี้ค่ะ เพราะเคยอยู่ฝั่งนู้นแล้วไม่รอด
แม่นกหลวยสุยเห็นไหม
อ่าเห็นไหม
แม่นกหลวยสุย
บอกเอาเท่านี้แล้วเพราะว่าอย่าง มันสิลงไป
ใช่มันจะไม่
ไม่
มันจะออกเยอะไม่
สุด
เพราะมัน
ได้
ใช่
เอาพอดีพองาม
ครับแม่
ว่าแม่นยางไปแล้วตัวดู
สำนิท
ดีจริงจ้าอร่อยมากอุ้ย
แล้วมาจะว่าเป็นผีอ๋อเนี่ย
พี่อ๋อ
ขอบคุณรีวิวด้วยนะคะ
เอาไปครับ
ใครที่เคยสั่งไปลองแล้วลองมารีวิวให้ลูกค้าใหม่ที่ยังไม่กล้าตัดสินใจซื้อหนูบ่อยากบอกหลายย้อนว่าเขาสิว่าโอ๊ยแม่นแล้วมันเป็นคนขายมันก็เว้าได้ตัวมันดีตั้งแต่
เออ ขี่โม่
ไม่ใช่
ตั้งสี
เลย
ไม่ใช่น้องเอาแค่นี้เพราะว่าถ้าไปหลายกว่านี้มันก็
มันจะไม่สวย
มันบ่งาม ตอนนี้น้ำอุ่นก็ กินเป็นระยะอยู่กินเป็นระยะ
พุ่งมาแล้ว ครับกินเป็นระยะกินชาเขียวกับแม่ตอนนั้นนะครับ ดีขนาด
แม่นกไม่เหงาแล้วลูกๆอยู่หลายคนทำให้มีสีสันเห็นไหมล่ะสแตมหนูต้องเซ็กซี่นะลูกสวยงาม
คอยก็
นี่
ไม่เอาแม่ลงมากกว่านี้แล้ว
ใช่
ไม่ให้ปล่อยออกไปหลายกว่านี้เลยเอาซ้ำนี่พ่อ
กดใจให้หนูนะขอบคุณพี่มะปรางนะคะสั่งแล้วจ้าสองชุดเลิศ ขอบคุณค่ะดีทุกอย่างสั่งทุกอย่างที่ขาย
เลือกฝั่งค่ะเลือกฝั่งค่ะตอนนี้อยู่ฝั่งนี้แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ ดีจริงค่ะ2 โลอ่ะ
อย่าเบา ไม่ต้องเบาอีหยัง
เขารีวิวแหม
กิโลเมตร
อ่าน
กินแล้วอย่ากังวลมันจะลดลง จริงถ้าคุณไม่อยากสวยคุณอย่าสั่ง
ระวังเอ้า
ป๊าด
ระวังมันจะมาโดยไม่รู้ตัว
มันแตกแตนมากเลยนะวันเนี้ย
นะครับ แตกแตนเวอร์
ไปผู้ผามา
แม่มันจะ20ออเดอร์แล้ว
ไม่ต้องเบายอด
บ่อยากเว้าหลายยายห่าง
หลายยายห่างสิไปก็ไป
คันจะซื้อกับเฝ้าซื้อสา
ปะตะปะตะตะ
อะไร
นั่นเขาอย่ามาแย่งตัวนักแสดงนะคะ
เขามีค่าตัวจ้าเขามีค่าตัวจ้าเขามีค่าตัว
อย่ามาแย่งตัวนักแสดงนะคะ
มีค่าตัวยัง
จ้า
มีค่าตัวยัง
เขาเลือกฟังจ้าทุกวันนี้เขาไม่เลือกฟัง
อันนี้เขาก็ชงให้เหมือนกันจ้า
อันนี้ก็ชง ว่า
อันนี้ก็ชงค่ะเนี่ยเขากินหมดแล้วค่ะ
ไปซอยมันยังไงไปซอยยังไง ไปซอยมันยังไงเนี่ย
ว่ายังไงครับ
บ่ได้โดนหลอกแต่ทุก
แม่มันกินข้าวไม่ลงจริงๆนะ
นอก อย่าเบ้า
บอคอยไม้ถึงโตคอยตอนนี้ไหม
ไหนดูบ้านละเอาเล่นในพระยังนอนตัดสินค้ามาไว้อยู่
เอานะ เอาจริงๆที่แม่นกกินอะไรนี่ไงคุณพี่ นี่ค่ะ นี่
สินค้าว่างอยู่มันอยู่หัน
ดีจริง confirm พรุ่งนี้จะได้รับโกโก้รอรับเลย อึดอัดมากตอนนี้ใครเป็นอะไรคะผู้ใดเป็นอีหยัง
เป็นอะไรเนาะ ให้กำลังใจนะ
ได้โดนหลอกแต่ถู
แต่ถูกนอกใจ
ก
มันรับบ่ได้
แต่ใจมันรู
ช่วงนี้ไม่ยัน้อกหักอกหักอีหลีบ่ได้เว้าเล่น
ไปแอบมีแฟน ดู MV สแตมทำอะไรพี่ก้องมาสั่น สแตมทำอะไร ทำอะไรจ๊ะ ทำอะไรจ๊ะสแตมทำอะไรใครจ๊ะ อัมบุมบะจาบทีบคักโพดแมนบอไหนใครชอบฉากนั้นบ้าง ไหนใครชอบฉากนั้นบ้างทุกคน ไม่นอนพรุ่งนี้มีซ้อมสคริปต์ โอ้ยไผ่สีอยากตื่นเศร้า ไปดื่มด่ำบรรยากาศค่ะ
เพลงหยังก็เพลงอันไอ้ไหมไหม
พี่อุ้ยจะไปไหมล่ะถ้าพี่อุ้ยไปคือนอนจบ
เมื่อไหร่นี่
วันนี้
โอ้ไปไม่ได้พวกฉันต้องไปนู่น
โอ้ยแม่ไปอุดรเนาะ
ไปตรุษจีน
แม่ห้างแอนนี่ลงมาเถอะโอ้ยให้เขาปลุกแต่10 โมงกูง่วงไหล
มาแม่กองไฟ
<laughs> อยากฟังเพลงคลื่นร้องให้ฟังหน่อยถีบคอยโพดว่าสันถีบไอ้กล่องเอา บอตอนนั้นกัดเล่ากับจุกในโยพี่น้อง
กูรู้ว่ามึงสร้างมันมาเลยสิตั้งใจเทียม
ไม่พี่เดี่ยวบอกว่าเอาแรงๆ